โซล่า โซล่า
ไอโซโล่ วางยาอุปกรณ์ และแผ่นซีน
มันจะบอกอันนี้ก่อนมันจะบอกวิธีการแต่ง แต่ว่า สลับกัน เรา
ขึ้นเมนูหนึ่งแล้วก็
ที่หนังครับ แต่มันกะหรี่ที่นี่ จะบอดแปดอย่าง
ไอ้โซโล่ตีนเองอ่ะ ขาวเลย ฝุ่นไหมเหรอ ตีนเองอ่ะ ต้นผ้านั่นแหละ
เดินมาดิเออนั่นแหละ
ตีนเองนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงเหยียบเออ
แผ่นนั้นหลังไม่เห็นเหรอ ไอ้เอ็กหู
สนามมันยาวนานอย่างนี้เนี่ย
มันจะฝุ่นเลยเหยียบอ่ะ
ถอดถอดแว่นก่อนดีกว่า
ถอดแว่นก่อนได้ไหม
สามสิบวิครับเอาเสีย
เออนั่นแหละมันถู
ไม่เห็นเหรอ
เออแถวนั้นแหละ
ทำไมตรงนี้มันเห็นชัดจังวะ
สามสิบวิแล้ว
ที่มันมากอีก
โอ้มันมันดูตรงนั้นอยู่
เออนั่นแหละ
มองเลยเห็นชัดเลย
เยี่ยเร็วเร็วยี่
ยี่สิบวิ
สนับสนุนโดยซุปเปอร์กาแฟอยากให้คนไทย
พี่เบิร์ดระวังนะ เพราะมันตัดสลับบ่อยนะครับพี่เบิร์ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ผมจะตามอยู่ครบครับผมในฐานะที่ลูกชายผมอยากจะ spoil หญิงนะฮะเราจะช่วงสัมภาษณ์ศิลปินกับช่วงอุ่นจันทร์มาเปิดกันเลย
ไปลุยไปป้อนไปโอ้ยเบอร์กันเด็ก
งั้นเริ่มต้นเนี่ยเราบอกเลยว่าวันนี้ร้านไหนแล้วแจกอะไรบ้างดีกว่า
ครับ เริ่มต้นผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมขอบอกวิธีการแจกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ ฮะ
voucher หนึ่งพัน บาท ห้ารางวัลนะครับโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หก หก เก้า แปด สอง เก้า สี่ นะครับร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านแซ่บคูณสองนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะบอกชื่อร้านเต็มๆเพราะว่าในเวิร์กนั้นเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวลองดูอยู่แถวถนนรัชดาภิเษกซอยสิบสี่นะครับเข้าไปประมาณ
ใช่ฮะ
ห้าสิบ เมตรนะครับจะเจอนะครับร้านนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ามาดูที่เมนูกันนะฮะร้านนี้ชื่อเต็มๆคือร้านอาหารไทยอีสานแซ่บคูณสองและไอคาราโอเกะครับพ่อเพราะว่าเขามีคาราโอเกะอยู่ที่นั่นด้วย
ฮะ
นะฮะดังนั้นโอเคมาดูเมนูอาหารแล้วเดี๋ยวคุยกันไปเลยนะ
ดีฮะ
พ่อนั่ง
อ่านี่เลย
พ่อนั่งนั่งนั่งด้วยกันเฮ้ยยืนค้ำหัวสิ
ฮะ ไม่ไม่ค่อยสบายใจนะ
ไม่นั่งหรอครับ
ยืนแล้วจะสบายใจกว่า
ทำไมไม่นั่งอ่ะ
เอาหน้ามาไปว่าเลยลำบากใจจะนั่งฮะ
โอเคงั้นเริ่มต้นนะครับผมขอกล้องเข้ามาเลยนะมาที่เมนูนี้ก่อนนะครับเมนูแรกนะครับน้องกรีนไม่รู้จะชอบหรือเปล่าชอบทานข้างบนนะฮะอันนี้จะเป็นปลาช่อนแซ่บคูณสอง
ฮะ ฮะ
ทำไมต้องแซ่บคูณสองเพราะว่าสูตรที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นสมุนไพรรสชาติจะแซ่บกว่าที่อื่นอ่านี่จะชื่อว่าแซ่บคูณสอง
ฮะ ฮะ
นะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเมนูปลาเหมือนกันนะครับจะเป็นปลากระพงอันนี้ผ่าไว้เรียบร้อยนะครับ
ปลากระพงแล้วยังจะทอดน้ำปลาอีกนะฮะ
แล้วก็ทานกับ ทอดน้ำปลาด้วย
ฮะเขาซีมากแต่อร่อยเหลือเกินปลากระพงทอดน้ำปลา
อร่อยเหลือเกิน ต้องครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับไส้ราดน้ำแล้วก็ปลาด้วยกันนะครับที่แยกเอาไว้ของปลาจะได้กรอบ
ครับ สาวๆนี่ต้องชอบอะไรเปรี้ยวๆแน่ๆแกงส้มแกงส้มกุ้งชะอมไข่ฮะ
ๆต้อง ครับผม อันนี้รสชาติรสชาติดีเข้มข้นมาก
นี่เลย ฮะ
นะครับเดี๋ยวลองลองลองชิมได้ลองดู
ต้มแซ่บซี่โครงหมูฮะ
ครับผมอันนี้เป็นเมนูน้ำแกง
คุณฮะคุณมารายการทีวีคุณจะไม่ออกความเห็นอะไรเลย
ชอบไหมชอบเมนูปลาหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ชอบหมดเลยค่ะ
เหรอทานทานไหมทานไหมทานดูนะ
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ฮะ
นี่
ฮะกุ้งแม่น้ำทอดซอสมะขามฮะจะเริ่มจาน
ครับผม
อะไรนะฮะ ก็นี่ไงผมให้คุณกินก่อนไงฮะเราสุภาพบุรุษเอาเมนูไหนฮะ
ง่ายลองจิ้มลองจิ้ม เลยครับเลยครับ
เมนูนี้นะเออใช้ช้อนกลางนะ
ปกติน้อง น้องกรีนชอบกินอะไรปกติแล้ว
เดี๋ยวตักให้นะฮะอันนี้เป็นปลาช่อนปลาช่อนทานปลาช่อนก่อน
ฮะ
เชิญครับเชิญครับ
อ่า
เออเป็นไงครับ
เพื่ออนามัยนะใช้ช้อนกลางเราตักมานี่ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นแล้วก็ช้อนกลางนะฮะ
ครับ
แบบนี้ แล้วก็
เดี๋ยว
นี่อนามัยฮะนี่ไงฮะ คุณคุณนะ
ว่ามันเทไปเทมามันเลอะเทอะคุณพ่อ
ร้อนช้อนกลางล้างมือ
ก็เอาช้อนกลางเนี่ยตักก็ใส่ซอสแบบนี้
เอ อ
ซอสน้ำตาล
นั่นนะฮะ นี่ฮะ
อ่าคุยหน่อย
เอาคุณกินเลยฮะ เอ๊ะคุณนี่ ผมบอกคุณแล้วว่าวันนี้ผมไม่สะดวกกินจริง
ทำไมครับ
อร่อยอร่อยอร่อยนะครับนะให้กรีนทานเลยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยเพิ่มเติมด้วยเพราะตอนนี้ผลงานกรีนเยอะแยะมากมายเลย
ๆอ่ากินฮะ ใช่
นะฮะมีทั้งละคร ผลงานเพลงแล้วก็ออกนิตยสารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ทำอะไรอยู่บ้างฮะตอนนี้ฮะ
นี่เหรอคะมีละครค่ะ
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นซิทคอมเรื่อง
พูดไปแล้วกิน
อภินิหารดินแดนทองคำกับตอนนี้เริ่มถ่ายทำอยู่เรื่องของรักของภูผาเนี่ยค่ะ
มีสองเรื่องละนี่เป็น เอ เอฟ เป็นนักร้องนี่ฮะ งานตรงงานเพลงคุณละฮะ
งานเพลงเบรกไว้ก่อนค่ะ
อ๋อทำไมล่ะฮะ
อันนี้อันนี้เบรกเองหรือว่าไม่เบรก
อ๋อไม่ ก็ช่วยเพราะว่าเรามีละครทำงานด้วยก็เลยแบบเออเรารู้สึกว่าเราทำงานละครได้แล้วก็เลยลองมาเล่นละครดูงานเพลงไปแล้วดีกว่าถ้าตอนนี้ก็แบบทำเรื่องกัน
คือแล้วก็ต้องใช้เวลา
อ่ะ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาในการทำ
ด้วย อ๋อคือเรามีการวางแผนแล้วแหละนะครับว่าเราจะเคลียร์
สุริยนต์คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องงานเขาหรอกคุณถามสิ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่า
ถามเขาสิถามกับผมสิ ถามเขาสิ
ถามอะไรเดี๋ยวให้น้องเขาเล่นจบก่อนสิเอางานให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเคลียร์
คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องงานเขาหรอกคุณถามเขาเลย
อ่าอ่าอ่าถามเลยก็ได้
สุริยนต์อยากรู้ว่าโสดหรือเปล่า โสดหรือเปล่าเราโสดไหมตอนนี้เราโสดหรือเปล่าอยากรู้
ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้
เออ
จริงนะจริงนะ จริงนะ แน่แน่
โอ้โห
นะ
สุริยนต์นี่ไม่มีจีบหญิงนี่ไม่เอาไหนจริงเลย แล้วจะติดตามงานของน้องกรีนเนี่ยทางช่องทางไหนบ้างคุณมีเว็บโเฟซบุ๊กอะไรไหมว่าคุยกับ
เขินเขินเขิน
ก็มีค่ะก็มีสามารถเข้าไปในพันทิปได้ค่ะ
แฟนๆเนี่ย
ครับ
เข้าไปในบ้านที่เป็นของเอฟได้ค่ะบ้านของกรีนแลนด์เลยแล้วก็บ้านของเอ่อบ้านไม่เสียบเลย
อ่า บ้านอะไรนะ
ไม่เสียบ
บ้านไม้เสียบทำไมต้องไม้เสียบอ่ะ
มันเป็นมันเป็นชื่อตั้งแต่ตอนกรีนอยู่ในค่ายเอฟแล้วค่ะว่า
อ๋อเขาเป็นฉายาให้เหรอ
ใช่
อ๋
อ๋
เลยแบบ
อ
อ
ไม้เสียบลูกชิ้นประมาณนี้นะครับ
แฟนคลับก็จะมอบยาถ่ายพยาธิให้เป็นใบดำนะ คนที่มาบ้าน
ไม่ใช่สิเราเราดูแลรูปร่าง
นี่หนักเท่าไหร่เนี่ยทำไมผอมเงี้ย
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบถือว่าโอเค
จากหัวนี่เข้าตูดเลยใช่ไหมเนี่ยไส้ไส้ลำตัวมึงนี้เนี่ย
แรงอ่ะแล้วนมล่ะ
อ้าวเฮ้ยเอา
นี่ก็พูดชัดเลย
เออ
บ้าแต่ว่าอันนี้คือคือบางทีมันมันจำเป็นเรื่องของการออกกล้องใช่ไหมเวลาถ่ายเวลาออกทีวีอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
มันจะดูพอดี
เออตัวจริงอาจจะผอมหน่อยแต่พอออกทีวีนี่มันพอดีงามเลย นะครับแล้วอย่างนี้ตอนช่วงนี้เนี่ยจะมีคิดถึงเรื่องอะไรให้น้องๆแฟนๆอยู่ทางบ้านหรือว่าใครอาจอยู่ต่างจังหวัดมารวมตัวกันบ้าง
จริงๆเหรอคะก็ ก็จะมีอ่าปกติจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นมินิคอนเสิร์ตค่ะ
อ่า
ด้วยแฟนคลับแฟนคลับจัดให้อยู่แล้วก็คือสองเดือนครั้งหนึ่งเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าการรวมตัวกันของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเจอกันอะไรเงี้ยร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตแล้วก็แบบมีแบบพิเศษด้วย
ที่เราอยู่บ่อย
ก็บ่อย
นะครับ นะอ๋อนี่นี่วางถ่ายรูปมาด้วยโชว์ตัวชัตเตอร์กันเต็มที่เลย
อ่ะ
แล้วแล้วงานที่จะจะร่วมกับเพื่อนๆ เอฟ มีบ้างไหมฮะ
รู้สึกว่าถ้าจบ เอฟ แปดเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ต
เมื่อกี้เขาย้ำเรื่องแจกไปยัง เขาคุยเรื่องแจกไปยังเมื่อกี้นี้
นะ ลองติดตามดูนะครับจะเป็น
เอาละ
ตอบไปแล้ว
ฮะไม่มีอะไรผมพูดเฉย
หนึ่งพันบาทห้ารางวัล
จริงผมที่อยากจะชวนน้องคือเพราะก็พักอ่ะ
อ้าวก็ชวนชวนชวนโอเคเอา
บอกเนี่ย ยังไงอะยังไงเนี่ย
เอาเอาคุยกันไปสิ
เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเราก็ตามหาเพิ่มเติมกันได้
อ่ะย้ำย้ำเรื่องแจกอีกแล้วครับ
เออ อย่าลืมนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะ gift voucher หนึ่งพัน บาท ห้ารางวัลนะฮะโทรมาที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก หก เก้า แปด สอง เก้า สี่ นะฮะร้านแซ่บคูณสองนะฮะอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกซอย สิบสี่ นะฮะเลยเข้าไปประมาณ ห้าสิบเมตรทางซ้ายมือนะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับนี่ กินเลย
นะครับบริเวณร้านนี้ก็จะอย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีเวิร์กเต็มไปหมดเลยนะครับเจ้าของเดียวกันนะก็จะมีสเต็ก
ฮะ
Family Steak ด้วยนะครับมีร้านหมูกระทะแล้วก็ร้านอาหารไทยอีสานแบบนี้
ฮะ
สามารถแวะมาทานได้นะครับขอบคุณด้วยกับแซ่บคูณสองนะครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกับน้องยีนกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอก่อนแล้วกัน
ได้เลย ไปไหน ว่าไปไหนเนี่ย
ไป
อันนี้